ข้อที่ สิบเจ็ด เขาอ้างอิงจากข้อที่แล้วนะ จากข้อที่ สิบหก เนี่ย หากเพื่อนของฟ้ายืมแบตเตอรี่สำรอง ใช้ต่อจนแบตเตอรี่เหลือเพียง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าย้อนกลับไปข้อก่อนหน้า อ่ะ ย้อนกลับไปข้อก่อนหน้า เราจะรู้ว่าตอนแรกแบตเตอรี่เนี่ยมีอยู่เท่าไหร่ มีอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฟ้าเนี่ยก็ชาร์จไปจนเหลือแบตเตอรี่อยู่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนฟ้าเนี่ยก็ไปชาร์จต่อจนแบตเตอรี่เหลืออยู่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คำถามถามว่าอยากทราบว่าจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่ทั้งสองคนใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่มือถือต่างกันอยู่เท่าใด จากตรงนี้นะเรายังไม่รู้นะว่าระหว่างฟ้ากับเพื่อนเนี่ยใครใช้แบตเตอรี่มากกว่ากัน อ่ะมา แยกเป็นสองสถานการณ์ ก็จะเป็นตอนแรก ตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นของฟ้าใช่ป่ะ แบตเตอรี่มีอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือแบตเตอรี่นะ มีอยู่ที่ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำการใช้ไปปรากฏว่าเหลืออยู่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือแบตเตอรี่ จากตรงนี้สรุปว่าไง ก็สรุปได้ว่าฟ้าใช้แบตเตอรี่ไป เท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลบกับ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่ ของแบตเตอรี่ทั้งก้อนนะ ก็คือแบตเตอรี่ทั้งก้อนเนี่ยคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าฟ้าเนี่ยใช้ไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนหลัง อันนี้ก็จะเป็นของเพื่อนฟ้า ก็เอาแบตเตอรี่ที่ใช้ต่อจากฟ้าเนี่ย ฟ้าใช้ไปแล้วเนี่ย เอามาใช้ต่อ แล้วเพื่อนเขาก็ใช้ไปเท่าไหร่ไม่รู้ ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่ได้สนใจก็ได้ ก็ปรากฏว่าพอใช้ไปแล้วเนี่ย แบตเตอรี่สำรองเนี่ย เหลืออยู่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็กะเอานะ ไม่ได้เอาเป๊ะนะ อยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นก็สรุปได้ว่าเพื่อนฟ้าใช้แบตเตอรี่ไป เท่ากับ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลบด้วย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่ ทั้งก้อน เอาลืมเขียนคำถามให้ อ่ะโจทย์ถามว่า จำนวนเปอร์เซ็นต์หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือการใช้แบตเตอรี่ของฟ้ากับการใช้แบตเตอรี่ของ เพื่อนฟ้าต่างกันอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ ลบกับ การใช้แบตเตอรี่ ของเพื่อนฟ้า เท่ากับ กี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง อันนี้คือคำถาม แต่แน่นอนว่า เราไม่รู้นะว่าระหว่างฟ้ากับ เพื่อนฟ้าเนี่ย ใครใช้มากกว่ากัน เพราะฉะนั้น เราก็อาจจะ สลับแบบนี้ เหมือนเดิม เพราะยังไม่รู้ไงว่าใครมากกว่า แต่แล้วเราย้อนกลับไปดูข้างล่าง เราจะเห็นว่าฟ้าเนี่ยใช้ไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเพื่อนฟ้าเนี่ยใช้ไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นจากข้างบนตรงนี้เราสรุปได้ว่า สรุปได้ว่า เพื่อนฟ้าใช้แบตเตอรี่มากกว่า ก็คิดได้อยู่สองทางนะ ก็คือ แบตของเพื่อนเนี่ย อาจจะใกล้หมดมากกว่า หรือ ฟ้าเนี่ยแบตอาจจะลดไม่เยอะ แล้วก็เลยเอามาชาร์จ เพราะงั้นสุดท้ายก็เลยได้ว่า ได้ว่า ก็จะเป็นการใช้ แบตเตอรี่ ของเพื่อนต้องเป็นตัวตั้งนะ เพราะเพื่อนใช้มากกว่า ของเพื่อนฟ้าลบกับ การใช้แบตเตอรี่ของฟ้า มีค่าเท่ากับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ลบกับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีค่าเท่ากับ สิบสี่ เปอร์เซ็นต์ นั่นเองของแบตเตอรี่ ทั้งก้อน อ่ะนี่คือคำตอบ เขาน่าจะถามเป็นการใช้แบตเตอรี่นั่นแหละว่าเทียบจากแบตเตอรี่ทั้งก้อน คิดว่าคงไม่น่าจะถามการใช้แบตเตอรี่ของแต่ละคน เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูข้อสิบหกอย่างเงี้ยเขาจะพูดว่าฟ้าเนี่ยใช้ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่ตอนเริ่ม ใช่ไหมแต่ว่าของเพื่อนเขาเนี่ยไม่รู้ว่าใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แต่รู้ว่าตอนแรกแบตเตอรี่มีหกสิบแปดแล้วเพื่อนเขาเนี่ยใช้จนเหลืออยู่สี่สิบสอง คิดว่าโจทย์ไม่น่าจะถามว่าเพื่อนเนี่ยใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ตอนแรก เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเลขมันน่าจะไม่สวย คิดดูสิว่าจากหกสิบแปดลดลงไปสี่สิบสองเนี่ยมันลดลงไปเท่าไหร่ ยี่สิบหกถูกปะแล้วเวลาอยากรู้ว่าเราใช้ไปเท่าไหร่ใช่ไหมเราก็ต้องเอายี่สิบหกตั้งแล้วหารด้วยจำนวนที่มีตอนแรก ก็ต้องเป็นยี่สิบหกหารด้วยหกสิบแปดแล้วคูณด้วยหนึ่งร้อยจะได้รู้ว่าเพื่อนเขาเนี่ยใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ตอนแรกที่มี ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเลขน่าจะไม่สวยถูกปะเลขน่าจะไม่สวยเพราะเอามาลบกันเนี่ยก็น่าจะเป็นเลขทศนิยมที่แบบ คือปกติข้อสอบเนี่ยมันควรน่าจะเป็นพวกทศนิยมที่รู้จบ ถูกปะหรืออาจจะเป็นทศนิยมที่ไม่รู้จบแต่โจทย์ก็จะบังคับว่าให้ตอบทศนิยมสองตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้อนี้ไม่พูด เพราะงั้นก็เลยแปลว่าเป็นไปไม่ได้ที่น่าจะเอาจำนวนแบตเตอรี่ที่ใช้เหมือนเทียบเหมือนของฟ้านะคิดว่าน่าจะเทียบกับจำนวนแบตเตอรี่เลยตรงๆมากกว่า ว่าฟ้าใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ตอนแรกแล้วก็ของเพื่อนฟ้าเนี่ยใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ของที่เหลือ แล้วก็แค่เอามาลบกันก็น่าจะเพียงพอ อืมโอเค น่าจะถูกต้อง ก็ถือว่าไม่ยาก ถ้าทำข้อแรกได้นะก็มาใช้ต่อนะโอเคไปเจอกันต่อที่ข้อสิบแปดกัน